นี่นะคะ ปั้นให้เป็นลูกแบบนี้ จะให้ดูใกล้ๆเลย นี่นะคะ ก็ใส่เข้าไป แล้วก็เอาน้ำใส่เข้าไปตามเข้าไปนะคะ มันเขาจะได้กลืนง่ายๆนะคะ แล้วเขาก็จะกลืน อ่า เรียบร้อย นี่นะคะ กำลังน่ารักเลยลูกนกรุ่นนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นเผือกนะคะ สายห่วงแดงนะคะนี้ สำหรับใครที่จะจองก็จองกันได้เลย นะคะ เพราะว่าคิวมันก็จะรันไปเรื่อยๆเนาะ พี่ๆอยากได้เร็วพี่ๆก็จองกันเร็วๆนะคะ มันก็จะทำการป้อนอาหารลูกนกใน อ่า ตู้เนอร์เซอรี่ อนุบาลลูกนกนะคะ เราป้อนเขาไม่ต้องอัดเขาเยอะมากนะคะ เอาแค่พอดี แต่ป้อนบ่อยๆ ถ้าเขาสะบัดก็เอา เอาน้ำใส่เขาเขาจะได้กลืน เพราะลูกนกรุ่นนี้ชอบสะบัดอยู่แล้ว <laughs> เป็นเรื่องปกติมากนะคะ ก็ผสมให้ได้อัตราส่วนนะคะ อย่างที่กระต่ายบอกว่าค่อยๆใส่ทีละนิด น้ำค่อยๆใส่ทีละนิด แล้วก็ อ่า เราจะต้องมีกระป๋องน้ำกระป๋องหนึ่ง แล้วก็กระป๋องอาหารกระป๋องหนึ่งนะคะ เพื่อที่เวลาเราผสมเสร็จแล้ว เราก็เอามาจุ่มน้ำเล็กน้อยในการป้อน มันจะป้อนง่าย เล็กน้อยก็พอนะคะ ถ้าจุ่มเยอะเดี๋ยวมันจะหลุด มันจะป้อนกว่าจะไปถึงลูกนกก็หล่นก่อนพอดี อันนี้ก็จะราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อาหารลูกป้อน สามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งลงทะเบียนนะคะ แต่ถ้าใครอยาก อ่า ได้ส่งเร็วส่งด่วนนะคะ ก็ ส่งแบบ อี เอ็ม เอส ก็จะบวก ห้าสิบ บาท ก็จะได้เร็วนะคะ ส่งลงทะเบียนก็ ห้าถึงเจ็ด วันได้ ถ้าเป็นส่ง อี เอ็ม เอส ก็จะ สองถึงสาม วันได้นะคะ เด็กๆก็จะกิน จะให้ดู นี่นะคะ นี่พอผสมมาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ อาหารเสริมตัวนี้ ดีมากๆนะคะ ถ้าไม่ดีที่ฟาร์มเราไม่ให้กิน ไม่ให้เด็กๆที่บ้านกินแน่นอน นี่นะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ฟาร์มนะคะ เราก็จะแบ่งไปให้พี่ๆได้ใช้ของดีกันเนาะ นะคะ เด็กๆหิว โอเค